สวัสดีครับผม ที ซี ชาแนล นะครับ ตอนนี้เรามา วันเกิดนะครับของ แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ขออนุญาตอ่านหน้าเค้กนะคะ
ขอบคุณ
หน้าเค้กเขาเขียนว่า Happy Birthday แม่ผู้ใหญ่ by มั่งมีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
by มั่งมีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใครอวยพร
ไม่ได้อยู่กลางคนเดียว
ไม่ดีแหละไม่ดีอวยพรเลยค่ะ
ตัวแทนครับ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ของทุกท่านนะคะ
นี่หันหน้า
ได้รับมอบหมายฉันทานุมัติจากที่ประชุมแล้วว่า ขออวยพรให้แม่ผู้ใหญ่มี สุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีตังค์ใช้ค่ะแล้วก็ เป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไปนะคะ Happy birthday
to you
สามสิบเก้าปีค่ะ
ไปไหนล่ะ
สามสิบเก้าเหรอ
สามสิบเก้า
ผู้ใหญ่ไปไหนวิ่งไปไหนไม่รู้
แม่แม่ผู้ใหญ่สามสิบเก้าเหรอ
ค่ะ
เอางวดนี้เลยนะครับโอ้
จัดไปนะคะ เอฟ ซี จัดไปเลยค่ะสามเก้า
ไม่พูดเรื่องอื่นเลยใช่ไหม
ใช่อ๋อ
เรื่องเดียว เรื่องเดียวป้าผสม
อีก
เอา มา
อ้าวมี เซอร์ไพรส์นะครับจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ มอบให้กับศรีภรรยา
สามี
Happy birthday to you เป่าเป่าเลยเป่าเลย เป่าเอ้
ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่
อันนี้ของ เฮ้ยเขินเขิน
เดี๋ยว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 
เขิน
หอมหอมแก้มแม่เลย
หอมหอมแม่หอมแม่แน่หอมแม่แน่
หอมแก้มแม่ใหญ่เลย
หอมหอมเลย
เออ
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้
ฝั่งหนึ่ง
เออ นั่นแหละครับ
พ่อมาพ่อมาพ่อหอมหอม
พ่อใหญ่
พ่อพ่อหอมพ่อหอม
เอฟ ซี request
เอาเร็ว
อันนี้ อันนี้
เออ
ขอบคุณมากครับผม
หอมในยุคโควิดก็แบบนี้แหละพี่น้อง
เป็นเป็นผมไม่กล้านะ
ผมไม่กล้า
ลุงจะพูดอะไรไหม
ลุงลุงจะพูดอะไรเหรอลุงจะพูดอะไร
อ๋อ
อ่ะลุงหอมหน่อยลุงหอมหน่อย
เอางี้ วันนี้ไม่ต้องมีก้อนแล้วแต่เยอะมากวันนี้
อ่า
ตัดเค้กเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเมืองนอกส่งมาให้
เออ
อ๋อยังมีครับจิมมี่นะครับ
คุณเขียว
เขียว
เขียว
บ้านรับ
อันนี้คุณเขียวนะครับคุณเขียวมอบให้นะครับคุณเขียว
พี่เขียวมอบให้นะครับ
คุณเขียวผ่านมาแล้วก็อันนี้ของลุง จิมมี่นะครับ
เออ
ผมปู่ปาริจิตให้นะครับ
นี่ค่ะ
โอเค ตัดตัดตัด
หืม
ตัดเลยค่ะตัด ตัด
ยกออกมานี่เลย
เดี๋ยวจะตัดเค้กแล้วนะคะเดี๋ยวจะตัดเค้กแล้วค่ะ เค้กสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปดู
ใหญ่อายุครบสามสิบเก้านะครับผม
เพราะผู้ใหญ่รักมากค่ะลงทุนยกโต๊ะเลยนะคะงานนี้ สวยงามมากเลยนะคะ ชอบค่ะอวยพรลูกเขาอ่ะ
ผมผมขอผ่านด้วยเค้กนะแม่ผู้ใหญ่แม่ผมขอผ่านเค้กนะแม่ผู้ใหญ่ยังจ่อยอยู่กินเยอะกินหลาย
ผู้ใหญ่กินหลายค่ะ ผู้ใหญ่กินเยอะแล้ว
อันนี้ของแท้ป่ะเนี่ย
อืม
ขอกลับนะคะ
ซื้อนี่เดี๋ยวของแท้ป่ะ
ของแท้
พัดไม่รู้ค่ะพี่
ตัดแม่ผู้ใหญ่ตัดเลย
อ้าว ผู้ใหญ่ตัดไม่เป็น
ๆแล้วเป็นเป้งนะแม่ใหญ่
เป็นเป้งอยู่ค่ะ
เป็นเป้งที่เขาเขา mark ไว้ตั้งแต่กลางอะ
แม่แม่แม่
เอฟ ซี อวยพรวันเกิดให้แม่ด้วยนะคะ
เป็นชิ้น
วันเกิดครับผมโอ้ย
เป็นเป้งคือเดี๋ยวเป็นชิ้น
เอฟ ซี แอนขอรูปเค้กได้ไหมคะในช่องนี้ค่ะ ขอรูปเค้ก
ให้แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนนะครับอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีนะครับผม สาธุครับผม
ถ้าหมื่นหมื่นปีสงสัยจะใช้
อายุยืนนะครับผม
พ่อผู้ใหญ่
อวยพรได้ค่ะร่วมอวยพรมาด้วย
เอฟ ซี บอกนะคะ
อวยพรช่องแอน Channel นะคะ
เอาสายบุญไปด้วยไม่ไหวอายุ
แต่ความสุขความเจริญนะคะ
เอฟ ซี บอกว่าผู้ใหญ่
คำคำอวยพรเขาคนจีนเขาชอบพูดอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
โอ้ยไม่เอาไม่เอาจักรพรรดิจักรพรรดิ
วันวันซุย ภาษาจีนกลางเรียกวันวันซุย ขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี สองร้อยท่านนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะโอ้น่ารักมากเลยค่ะ ขอขอคำอวยพรหน่อยค่ะกดให้แอนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
กินเค้กมาสองเจ้าแล้ว
กินเค้กเสร็จแล้วคุณพ่อนี้นะคะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ Happy Birthday ค่ะ นะคะ
นี่ของพ่อบ้านนะคะ
ป้าได้แล้วป้าได้แล้ว
ป้าได้แล้ว ข้าวปุ้นนะครับป้าได้ข้าวปุ้นเรียบร้อย
นี่ค่ะมาเหี่ยวคนละถุงละถุง
โอเคเอาเด้อเอาเดียวเด้อ
อ่าลุงก็ชิมแล้วนะคะลุงชิมเค้กแล้วลุงชิมเค้กแล้ว โอ้โห
กินไปหลายลูกแล้วลุงบอก
เรียบร้อยค่ะลุงทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงกินเค้กเยอะมากเลยค่ะ
จิมมี่กินเลยค่ะ
อ่าต่อไปลุงจิมมี่ชิมแล้วนะคะตอนนี้
กินเค้กทั้งวันครับผม ยังกินเลยครับ
โอ้วันนี้คนเกิดเยอะมากอ่าลุงจิมมี่ชิมแล้วนะคะ
ลุงจิมมี่กินแล้วนะครับผม
อ่า
คนละคำคือเขากินเค้กมาสองสองสามก้อนแล้วแม่
คนละคำนะคะ โอ้
ได้ได้มีแต่เค้กกับเค้กครับผม
เค้กสามก้อนนะคะ
สงสารตัวเองจัง
ใช่
สงสารตัวเองจังกินเค้กกับเขาไม่ได้มันใส่ไข่
สำหรับคลิปนี้นะครับผมจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ
เค้กทั้งวันนะครับวันนี้ วันนี้กินเค้กทั้งวัน
สองกรกฎานะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวสั่งเค้กเจด้วยเด้อ
อ๋อเค้กมะพร้าวอ่อนนะครับผม คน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 ให้นี่อ่อนไหมครับ
โอ้ยเสือเสือชอบมากเลย เสือชอบกินเค้ก
อ๋อแล้วแต่เกี๊ยวนะครับ
เสือชอบกินเค้กค่ะ
อ๋อ
ครับตอนนี้กำลังแจกเค้ก
นี่ค่ะ
ร่วมใจจัง
ครับตอนนี้
อ่าแจกเค้กแล้วนะตอนนี้เริ่มแจกเค้กแล้วตอนนี้
ขาว ฮะ ยังก็ยังยังคุณกล้วยเจ้ายัง
แจกเค้กแจกเค้ก
โอ้โห
ฮะ
กินกันทั่วหน้า
อ้าวอ้าวโอ้ย
แอนกินด้วยส่งมา แอนกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันใส่ไข่
ขนมจีนดีกว่าครับ
แอนกินไม่ได้นะคะ
ขนมจีนนะครับ
นะคะ ดูทุกคน
แจกขนมจีนด้วย
โอ้
มีความสุขมากเลยค่ะ มีความสุขมากนะคะ
ครับ อัน
แอนแอนใส่ไข่แอนกินไม่ได้ค่ะแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณแม่มากเลยนะคะขอบคุณแม่
เขากินมาสามก่อนแล้วแม่
แม่แม่แม่เอฟ
ขอบคุณครับ
ซี อวยพรให้อ่ะ
เบิ้ง
ค่ะค่ะ
คอยบ่เอาคอยกินมาสองก่อนแล้ว เบิ้งพุ่งเจ้าอ่ะ
นี่แม่ก็แจกเค้กนะคะแม่แจกเค้กค่ะ
จำพุ่งข่อยแล้ว มันแน่น แม่นเบิดมือแล้วมันนี่ฮะ
เค้ก
นี่นะคะ ทุกคนก็มาร่วมอวยพรกันนะคะ
ไปหายใจบ่ออก หายใจบ่ออก เต้นเมื่อกี้ละจะเป็นลม
นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศรอบนอกครับ ยูทูบเบอร์ก็ได้ทานเค้กกันนะครับคนละชิ้นสองชิ้นนะครับ
กินมาหลายกินมาหลายแล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ